วันนี้เกี่ยวกับเรื่องกฐินถึงเราก็ได้ทำตามธรรมเนียมก็ดังที่กล่าวแล้วล่ะกฐินไม่ เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องให้เป็นเจ้าอาวาสอย่างเดียว แต่ถ้าโดยทั่วไปก็เป็นธรรมเนียมนี่แหละก็ให้เกียรติแก่ผู้อาวุโส แต่ถ้า จริงๆแล้วเป็นเรื่องของสงฆ์ที่จะพิจารณาแต่จึงมีการอปโรคนกรรมนะ เรื่องผ้ากฐินทาน ผ้าบริวารก็มีเยอะเนาะสมัยนี้มันไม่ยากเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนบริวารหายากผ้ากฐินจะพอหรือไม่พอก็ยังยากเลยบอกว่าผ้านั้นต้องเป็นของบริสุทธิ์นี่ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศตกลงท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์เนี่ย จะได้เฉพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้นะ นี่ก็ต้องใช้คณะสงฆ์พิจารณานะก็มีพระเสนอขึ้นมาเออจะทำอย่างไรนะ ก็ให้สงฆ์พิจารณาฉะนั้น ภิกษุก็บอกคุณสมบัติของภิกษุผู้สมควรที่จะรับกฐินด้วย มีศีลสุตาที่คุณ คือเป็นผู้มีศีลมีสติปัญญาฉลาดสามารถที่จะทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้นั่นก็เป็นองค์ประกอบ คือพูดง่ายๆก็เรียกว่า รู้จักกะผ้าเนาผ้าเย็บผ้าย้อมผ้าอะไรเนี่ย รู้จักพวกนี้ทำเป็นฉลาดสามารถได้รู้ รู้จักเรื่องการเรื่องอะไรละเรื่องกฐินนั่นแหละ จึงสมควร ที่จะได้รับผ้ากฐินอันนี้ก็เสนอขึ้น หรือพระสงฆ์จะเห็นสมควรอย่างไรเนี่ย ก็แล้วแต่พระสงฆ์จะพิจารณาเนี่ย ก็มีอีกองค์เสนอว่าเออผมพิจารณาแล้วผมเห็นสมควรองค์นี้นะสงฆ์จะว่าอย่างไรเนี่ย เห็นสมควรด้วยไหมถ้าเห็นถ้าเห็นก็สาธุถ้าไม่เห็นก็แย้งมา ถ้าพูดภาษาเราง่ายๆนะ แต่ส่วนมากก็เป็นธรรมเนียมแล้วเนี่ยไม่มีใครแย้งหรอก ก็รู้กันอยู่แล้วเนี่ยเออแต่มันก็มีเหมือนกันเนี่ยมีปีหนึ่งไปภูเก็ตเป็นเรื่องเลยอ่ะ เออตั้งแต่อุปโลกอาหารน่ะแย้งขึ้นมาเลยโอ้โหยุ่งเลย บอกว่าผมค้านไม่ถูกต้อง เอออย่างนี้ไม่เคยได้ยินเลยตั้งแต่บวชมา อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน มุตโลโอ้เป็นเรื่องเลย เออนี่คนอย่างนี้ก็มีเหมือนกันในวัดพระ โอ้วุ่นกันทั้งคณะสงฆ์ แต่โดยทั่วไปก็ไม่มีหรอก เพราะไม่ไม่ใช่จะ โอ้นำมือแสดงอันนั้นเกินไป ทำให้สงฆ์ลำบากเหมือนกัน ถึงก็ต้องทำไม่ท่านก็จะคิดว่าเออ เมื่อมันก็ต้องมีบ้างมันต้องขัดแย้งกันบ้างบางทีมีอยู่ในใจไม่ ไม่ได้แสดงออกก็แต่คิดอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้อาตมาคิดว่าคงไม่น่าจะเป็นถึงขนาดนั้นแม้แต่เรื่องอาหารก็เช่นเดียวกัน เพราะว่ามัน มายุคนี้มันสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้าสมัยก่อนเป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะมันผ้าพื้นเดียวเนี่ยอย่างเราพอสบงเนี่ยเออพระ หลายๆองค์เนี่ยมันนั่งอย่างเนี้ย เออนี่มีผ้าที่ชำรุดทรุดโทรมก็เยอะอยากได้อยู่แต่มันไม่ได้ วาสนาไม่ถึงคิดแบบโยม <laughs> ก็น้อยใจก็อาจจะมีบ้างเหมือนกันนะ ก็เลยไม่พูดแต่มีคนที่กล้าพูดออกมา ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องพิจารณาใหม่นั่นแหละเนี่ย อ้าวแต่อ้าวถ้าไม่เห็นก็เสนอองค์ไหนมา อย่างกับสภาผู้แทนราษฎร <laughs> เสนอมาจนลงกันได้นั่นแหละเนี่ย แต่แต่นี้เห็นดีไหมพระสงฆ์เห็นดีไหมอ่ะดี พร้อมก็ตกลงก็เอาจนตกลงกันได้นั่นแหละนั่นก็คือเป็นธรรมเนียม นี่ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเฉยๆนะ ก็รู้กันอยู่ส่วนมากก็มันสมบูรณ์ผ้าอานิสงส์ก็เยอะก็ไม่ลำบากนะพระที่จำพรรษาได้อานิสงส์พรรษาก็ได้ผ้าจีวรอานิ ที่เป็นอานิสงส์อยู่แล้วบริวารมันมีเยอะ <laughs> ผ้ามีเยอะเลือกเอาได้ด้วยนี่ สมัยอยู่น้องกับผมมันเลือกไม่ได้ด้วยนะ ใช้ผ้าทอจริงๆนะไม่ใช่ผ้าทอ ยกมาอยู่ใหม่ๆไม่ถึงกับใช้ผ้าทอนะทอด้วยมือนะ เพราะมันหนักมากนะผ้าเนี่ย แต่ใช้ผ้า ไม่รู้ก็เรียกผ้าอะไรตอนนี้ผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่เป็นผ้าริมเขียว สมัยก่อนเรียกว่าผ้าริมเขียวเนี่ย ไม่รู้เขาเอามาใช้อะไรโดยทั่วไปเนี่ย นั่นก็ถือคือผ้าดีที่สุดนะผ้าริมเขียวเอามาตัดเนี่ยผ้าริมเขียวก็มีเบอร์นั่นแหละเหมือนที่เราใช้เบอร์ เบอร์บางเบอร์หนา เบอร์ที่ย้วยก็ย้วยมากเลย ตัดไปยังไม่ถึงเดือนขาดหมดเลยอ่ะ มีปีหนึ่งไปทองพระภูมิตัดกับอาจารย์เลิศ ท่านอยู่โน่นอาจารย์เลิศอยู่อยู่ทางเชียงของเชียงคำนะ ตัดใหม่ๆเลยนะตรงตะเข็บเย็บมันย้วยขาดไปห่ม <laughs> หลุดหมดเลยเออผ้าอย่างนี้มันก็มีเหมือนกัน มันไม่แน่นนะ ผ้าอย่างนี้ก็ลำบากผ้าอย่างนี้เหมาะสำหรับเย็บมือนี่ เย็บจักรไม่ได้เลยเย็บจักรมันช่วยจะขาดหมด ถ้าเย็บมือน่าจะดีเลยเย็บง่ายด้วยมันห่างๆเหมือนผ้าสาลูผ้าอะไรเนี่ยประมาณนี้ เย็บเย็บได้ดีถ้าเย็บมือเลยเนี่ยถ้าเย็บจักรไม่ดีเลย นี่นี่ก็ขนาดว่าผ้าดีแล้วนะใช้ก็ยังมีปัญหาทุกข์ใจเนี่ย สุดท้ายก็มานิยมใช้ดีที่สุดผ้าซันฟรายเนี่ย ในยุคนั้นตัดทั้งสบงทั้งจีวรเนี่ยสำหรับพระหนุ่มพระที่ ต้องการอันนั้นหน่อยหนาหน่อยมันใช้ประโยชน์ได้ดี เวลาห่มเวลาได้กันหนาวกันอะไรก็ได้ดีกว่าก็เลยใช้ซันฟรายเนี่ย ที่มันหนาไปย้อมก็หนาก็อุ่นดีด้วยนะ แต่ย้อมแก่นขนุนนี่หน้าหนาวนี่ห่มผ้าแก่นขนุนอุ่นนี่ นี่ผืนเดียวนี่ห่มได้ดีมากเลย แต่ถ้าหน้าร้อนมันก็ซับดี เพราะมันเป็นผ้าคัตตอน คัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ได้เป็นผ้าโทเรลำบากนี่ ไม่เคยชอบเลยเขาเคยมาถวายเคยใช้กันหนึ่งโอลำบาก เหนียวเหนอะหนะติดตัวติดอะไรคันไปหมดเลย <laughs> ก็เลยเลิกใช้ตั้งแต่โน้นมาไม่ใช้เลยใช้ผ้าคอตตอนตลอดเนี่ย ในยุคนั้นไม่มีผ้า มัสลินผ้าดีๆไม่มีเลย ตอนก่อนที่จะออกจากหนองป่าพงออกธุดงค์นะปีนั้นมีผ้าดีมา ผ้านี่แหละผ้ามัสลินมา โอ้โหพระตาจ้องกันไปแถวเลย <laughs> ใครก็อยากได้นะ สุดท้ายมามีมติกันว่าผู้ที่สมควรจะได้ผ้านี้คือต้องเป็นพระเถระ ต้องสิบพรรษาขึ้นไปถึงจะได้พรรษาน้อยๆไม่ได้ ก็หมดสิทธิ์เนี่ยต้องบวชให้ได้สิบพรรษาก่อนก็ถึงจะได้ผ้าตัวนี้มาใช้ นี่ก็ก็เป็นแต่ว่ามันมีน้อยไง มีน้อยก็ให้สมควรนะ ผู้ที่มีคุณธรรมหน่อยอะไรหน่อย ของดีๆก็เป็นการฝึกหัดอย่างหนึ่งว่า ของดีๆทำให้เรามีนิสัยว่าเอออยากถวายครูบาอาจารย์อย่างนี้ ก็เป็นการสร้างนิสัยว่า เวลาเราได้อะไรมาเราไม่อยากใช้เนี่ยอยากให้ครูบาอาจารย์นะ เออถ้าจิตสำนึกมันมีอย่างนี้มันก็ก็ดีเป็นความเจริญนะ แต่เรายังไงก็ได้เนี่ย ถ้ามีของดีอยากให้ครูบาอาจารย์ได้ใช้ก็เหมือนญาติโยมเนาะมีอะไรดีก็อยากไปถ่ายถวายหลวงพ่อหลวงปู่อะไร เออมันจะได้บุญอยากให้ท่านใช้ดีๆนะมันเป็นแต่เป็นความรู้สึกที่ดีนะ แต่ตนเองใช้อย่างไรก็ได้ การสร้างความรู้สึกอย่างนี้มันก็เลยทำให้เราเป็นผู้มักน้อยสันโดษด้วย จีวรก็เหมือนกันเนี่ย ใช้เห็นคุณค่าของจีวรต้องใช้อย่างทนุถนอม บางทีให้คนอื่นเอาไปใช้ก็ไม่กล้าหรอกเราจะไปขยำไปขยี้ขาดหมดอย่างเงี้ย เขาไม่รู้จักถนอมหรอก แต่ถ้า เรารู้ว่าตรงไหนมันบางมันหนามันอะไรมันขาดง่ายไม่ขาดง่ายเพราะเราเป็นคนใช้เรารู้จักเนี่ย เนี่ยแต่ถ้าเรา เอาไปนี่ขยำไปทั่วเลยขาดซักเสร็จขาดหมดแล้วต้องมาปะกันอีก แต่ก่อนเราเคยศึกษาพระวินัยเนาะพระบางองค์ท่านมีความชำนาญทำผ้าเก่าให้เป็นผ้าใหม่ได้ <laughs> มีองค์หนึ่งเนี่ยท่านท่านสามารถเอาจีวรเก่ามาทำให้ใหม่ แล้วก็ไปหลอกเปลี่ยนเอาของขององค์อื่นเนี่ยเอาผ้าดีๆเข้ามา องค์นั้นไปใช้อุ้ยทำไมขาดแล้ว <laughs> ใช้ไปหน่อย ก็จะมาทวงมาต่อว่ากันอะไรกันนะเอากับเรื่องของท่านท่านก็เปลี่ยนไปแล้ว <laughs> จะว่าผมทำไมก็มีเทคนิคเนี่ย มาสังเกตดูก็เป็นอย่างนั้นได้จริงๆอย่างแก่นขนุนในเคี่ยวดีๆเนี่ย จริงๆย้อมน้ำฝาดมันดีตรงนั้นมันช่วยรักษาเนื้อผ้า มันรัดมันแน่นนะ ถ้ายิ่งฝาดมากเลยนะมันเข้มข้นมันจะช่วยเนื้อผ้าให้ให้รัดแน่นขึ้น ก็จะ ไม่ขาดได้ง่ายเท่าไหร่เนี่ย ถ้าไปซักแบบขยี้ออกไปเรื่อยๆมันก็จะหมดไปหมดไปบางไปบางไปก็ขาด นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะที่เราสามารถไปต่อยอดศึกษาดู ศึกษาไป ถึงพุทธกาลก็ได้ท่านท่านจะมีอะไร ให้เราถ้าเราชอบคิดชอบพิจารณา แล้วก็มาเปรียบเทียบกับยุคของเรานะบางสิ่งบางอย่างถ้าเราอนุรักษ์รักษาไว้เราก็จะมองเห็นภาพอดีตนะแม้เป็นพันปีเราก็จะพอ จินตนาการกับความจริงที่เราทำอยู่มันก็ใกล้เคียงกัน